สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้านนะคะ ตอนนี้ก็ลุงก็ได้ถึงวัดแล้วนะสิ อ่า ตามมาด้วยชิดปากแปร ทัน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  <laughs> ไข่นอกแวบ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 อยู่ในรถ ทันทันทัน ทันทันทัน ถ้าเราใช่หน่อยเราก็จะไม่ทัน
ดีแล้วออกมาเร็ว
อ่านี่นะคะมาแล้ว มาแล้วนะ
วัดก่อนนะคะตอนนี้ ไปมาติดติดเลย
อ้าวใครจะลงมา อ่า แทนแทนแทน เออลุงกลับมาแล้ว เสือเปิดไม่ได้สวัสดีลุง
ลุงมาเร็วจัง
นะ
ผมผมถึงคน
หลงช้ายังช้าอยู่นะ
หลงทาง
หลงทำไม
เลยไปถึงวังทอง เขาเข้ามาแล้วแต่ว่ามันไม่ใช่มันปักหมุดผิด ไปทุกเฉลี่ยสุโขทัย
จำทางไม่ได้เลย
เพราะว่าจำได้แต่อันนี้มันไม่ไม่พามาไง
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ช่องไหน
เจ้าชื่อช่องไหน ช่องคนที่นี่ค่ะ
จบเลย
ช่องเล็กสู้ช่องใหญ่ไม่ได้ละค่ะ
ก็ไปประมาณสามสิบกิโลไปกับหกกิโลนะ
โอ้น้องคิโก
สำหรับการต้อนรับอย่างดีนะครับ
ครับ
<laughs>
เอ้ยมาจากไหนเนี่ยฮะ
เพียบเลยค่ะ
ไอ้นาย อะเอ๊ะ
เอ๊ะ
อุ้ยบินน้อยมาถึงเปิดขนมให้กินเลยเห็นไหม
โอ้
จับปะปูได้ไหม
มีน้ำใจแล้วเนี่ย
รู้จักกันหรือเปล่า
เอาไปฝากใครคะเอาไปฝากใครลูก
เอ้ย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 
โอ้ขนาดทรงผมใหม่ยังจำได้อยู่เนาะ
ตั้งแต่ขึ้นรถมาเขาไม่ติดแอนไม่ติดเสือเลยให้ทายว่าติดใคร
ติดใครอะ
เอาก็ติดแม่แล้วเนาะ
เสียใจ
ติดนี่ไง นี่ไงติดนี่ไง
ให้เดาอีกรอบ
นี่ไง
ป้า
ติดนี่ไง
พวกเราสบาย
ไห
นมาปะปูกินหน่อย
สบายสบาย
ก็คงจะใช่เนาะ
ป้าปูเดินมา ต้องแอดมินไม่เรียก
มินไม่เรียกขึ้นรถเลยอ่ะ
ป้าปูก็ร้องไห้มาตลอดทางเลย
เออ อยากมาอีมินน้อยอยากมาอีมินน้อย
อยากมากับแอดมินน้อยแอดมินน้อยก็ไม่เรียกป้าปูขึ้นรถเลย
เออ
สงสารเนาะ
ตอนที่มา
กินน้อยเดี๋ยวไปกินเดี๋ยวไปกิน
ตรงนี้แหละที่จะสร้างเป็นเนินที่
อ๋อรีสอร์ทบ้านนนท์ไปจองไว้ยัง
จองแล้วหนูจองแล้ว
จองแล้วใช่ไหม
เอากุญแจมาหมดแล้วกุญแจอยู่
แอนแกะเอ้า
อ่ะนี่คือน้องสาวคุณอำไพเคอรี่นะคะจี นี่นะ
ครับ ที่พักเราก็นี่ดาดฟ้าจะคุณ
เดี๋ยวขึ้นไปดูดาดฟ้าบรรยากาศมันดี
โอ้โหถ้าตอนเช้านะลุงพล ตอนเช้าในกลางเต็นท์นี่
กินด้วยได้ไหมนี่
หมอกทั้งนั้นเลยนะครับ
เออ
ใช่ครับเนี่ยฮะหมอกนี่ทิวเขาหมดเลย
เออ
สวยครับสวยสวยเพราะว่าอากาศเนี่ยตอนเนี้ย
อืม
ถ้าไม่ถ้าไม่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 มีน้ำอุ่นนี่แย่แล้วครับ
อืม
แย่แล้ว เพราะว่าอากาศเย็นแล้ว
ไม่แน่นแต่ ประตูรถก็
เออเดี๋ยวถือไว้ก่อนลูกป้าปูยังไม่มีมือ
ประจวบเหมาะเหลือเกิน
ก่อนนะ
เพราะเสียเวลานี่ ประตูไม่ดู
อ๋อไฟฟ้าเหรอ
ครับ
อืม
ฝากมี
ของฝาก
ฝากพี่อนุวัฒน์ด้วย
คนตั้งเยอะตั้งแยะฝากลุงอนุวัฒน์
พี่อนุวัฒน์ชิมชิมของหลานสักชิ้นหนึ่งดิ
โอ้มีนาฬิกาโชว์
อะไร
ด้วย
โอ้โห
มีไฟไหม
จ้า โอ้ใครซื้อให้ ใครซื้อให้
นี่
เออ
นาฬิกาแล้วนะคะตอนนี้
อยู่ที่บ้านหนู
เดี๋ยวเดี๋ยวทั้งเดี๋ยวก็ได้ครับเดี๋ยวพักนั้นเดี๋ยวนึงเดี๋ยวไป
เดินเล่นก่อนนะ
หาท่านเจ้าคุณก่อน
ขึ้นไปกราบพระกราบอะไรก่อน
หกโมงละ ครับ เดี๋ยวนะครับผม เจอข้างบนนะครับ
พี่น้อยบอกว่าอะไรมึงได้ยินไหม เอาหมูปิ้งมาเลย
ดูบรรยากาศการตกแต่งข้างบนหน่อย
อ่า
ท่านเจ้าคุณ
อยู่ครับอยู่ชั้นสองครับ
กำลังตั้งโต๊ะให้
กำลังตั้งโต๊ะ
ลุงก็มาถึงแล้วนะคะจี
นั่นแหละเขาพูดถึงป้าแตนนี่แหละ ไป
ไป
ขึ้นข้างบนข้างบนข้างบนชั้นสามก่อนได้ไหมครับเดี๋ยวค่อยลงมารอกับข้าว
นะคะ นี่นะคะนี่ โอ้โห โอ้ โห สิ ว้าว นี่นะคะว้าว
วาง
ครับเชิญนั่งครับ
อืม จ้า ครับ นี่นะคะท่านคุณ สวยมากเลยนะคะ
ผมออกมาตั้งแต่เจ็ดโมง
ไปไหน ไม่ไปไม่ไป ไปไหนนกนกนกกิน นี่นั่งนี่
ลุงลุง เฮ้ย
ไป ไปสวยนะ ไปเดี๋ยวมันจะมืดก่อน
ได้ ไปดูวิวข้างบนไปดูข้างบนหน่อย
ไปไปดูข้างบนกันนะคะ ไป
สวัสดีครับ
เราจะขึ้นไปดูทิวทัศน์สวยๆอยู่ข้างบน นี่นะคะตี ทิวทัศน์สวยมากเลยนะ สวยมาก
ขึ้นมาด้านบนนะคะ
กว้างขวาง
นี่มองเห็นภูเขา หนาว หนาวแล้วเหรอ
ขึ้นมาปุ๊บหนาวเลย
ระวังกับดักนะระวังกับดักนะ อืม นี่นะคะสิ อ่านี่เป็นศาลาที่อยู่ด้านบนนะคะสิ ที่เราเคยมาทีนึงแล้ว
อย่าวิ่งนะ
เย้
โดน
ขี้แมว โอ้นะคะ สวยมาก
เป็นระเบียงชมดาว
เป็นเดือนด้วยนะดาว
ระเบียงชมจันทร์ พื้นที่โอ้น่าน่าจะไม่ต่ำกว่า สี่ตารางเมตร
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ